สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วเนาะ ครูอยากให้นักเรียนตั้งใจเรียน ดีๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ครูจะทำให้ โจทย์ในข้อนี้เป็นผลสำเร็จให้ได้นะคะ โจทย์ถามว่า 2.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ2คูณ4คูณ 10 กำลัง 5 นะคะ เราก็เขียนวิธีทำแล้วก็ลอกโจทย์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ต่อมาครูจะต้อง นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้มีลักษณะคล้ายๆกันไหมคะ คือเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น 10 เหมือนกัน เนาะ เพราะฉะนั้นครูจะใช้สมบัติในการสลับที่การคูณนะคะ จับ 2 ตัวนี้ มาอยู่กลุ่มเดียวกัน แล้วที่เหลือมาไว้ด้วยกันนะคะ ก็จะได้เป็น 2.5 คูณ 4 แล้วคูณกับ 10 ยกกำลังลบ2คูณ 10 ยกกำลัง 5 นะคะ ทำยังไงต่อ ก็คือเอา วงเล็บนี้คูณกันดูซิจะได้เป็นเท่าไหร่ 2.5 คูณ 4 ได้เท่ากับ 10 แล้วเราก็ลอกที่เหลือลงไปตรงนี้ นะคะ จะได้เป็น 10 ยกกำลังลบ2คูณกับ 10 ยกกำลัง 5 ต่อมานักเรียนดูตรงนี้นิดนึง ยกกำลังเขา เลขยกกำลังตัวนี้ เลขชี้กำลังเขาติดลบถูกไหมคะ ถ้าเราดึงเขาลงมาข้างล่างปุ๊บ เขาจะกลายเป็นบวกทันที เป็นบวกยังไงมาดูกัน ข้างบนก็จะเหลือ 10 คูณกับ 10 ยกกำลัง 5 แล้วส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 2 อย่างนี้นะคะ ทำสมบัติของการคูณเลขยกกำลังแล้วนะคะ ตัวด้านบนเนี่ยดูนะคะ ตัวด้านบนเนี่ย เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังของเขามา บวกกันถูกไหมคะ 10 ตัวแรกตัวเนี้ย เลขชี้กำลังเขาเป็นอะไรคะลูก เลขชี้กำลังเขาต้องเป็น 1 เพราะว่าไม่เขียนเนาะ พออย่างนั้นแล้วเราก็จะ ได้เป็น 10 ยกกำลัง 1 บวก 5 ก็จะเป็น 10 กำลัง 6 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 2 ถ้าเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันหารกัน ต้องนำเลขชี้กำลังเขามา ลบกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยจะเหลือเป็น 10 ยกกำลัง 4 นี่คือคำตอบของเรา เห็นไหมไม่ยากเลยเนาะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ a ยกกำลัง 3 คูณ a กำลังลบ 5 คูณ a กำลัง 0 เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0วิธีทำทำยังไง ครูบอกแล้วว่าตรงเนี้ย ถ้าเลขชี้กำลังเขาติดลบ เราดึงเขาลงมาข้างล่าง เขาจะกลายเป็นบวกทันที เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยจะได้เป็น a กำลัง3คูณ a กำลัง0แล้วส่วนด้วย a กำลัง5แบบนี้นะคะ ตรงนี้ครูหนูเห็นนี่เป็น a กำลัง0โอเค a กำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1เสมอ ถูกไหม อะไรก็ตามยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1นะคะ เพราะฉะนั้นด้านบนของเราก็เลยเหลือแค่ a กำลัง3ส่วน a กำลัง5เลขชี้กำลังที่มีฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังเขามาลบกัน เพราะฉะนั้นจะได้เป็น a กำลัง3ลบ5ก็เหลือ a กำลังลบ2แบบนี้นะคะ หรือถ้าครูไม่อยากให้เลขชี้กำลังเขาติดลบ ครูก็เขียนใหม่ได้เป็น1ส่วน a กำลัง2ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่3กัน ข้อที่3 2.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ3หารด้วย8คูณ 10 ยกกำลัง5นักเรียนเห็นไหม คราวนี้เป็นเครื่องหมายหารแล้วนะคะ อันดับแรกที่ครูให้นักเรียนทำคือให้นักเรียนแปลงเครื่องหมายหารให้ออกมาเป็นในรูปของเศษส่วนให้ได้ เขียนใหม่เป็นเศษส่วน 2.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ3ส่วนด้วย8คูณ 10 ยกกำลัง5นะคะ เลขตัวนี้ เป็นเลขที่ไม่มีเลขยกกำลังเหมือนกัน ก็จับเขามาหารกันได้เลย แล้วส่วนตัวนี้เขามีเลขยกกำลังที่มีฐาน 10 เราค่อยกลับมาคิดตรงนี้ด้วยกันนะคะ เราก็เอา 2.4 หาร 8 2.4 หาร 8 ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 0.3 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ3แล้วที่เหลือส่วนด้วย 10 ยกกำลัง5แต่ว่าตรงนี้เลขชี้กำลังมันติดลบ ต้องทำยังไงคะ นักเรียนต้องดึงเขาลงมาข้างล่าง ก็จะได้เป็น 0.3 หารด้วย 10 ยกกำลัง5 คูณ 10 ยกกำลัง3 0.3 หารด้วยตัวข้างล่างเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน เพราะฉะนั้นจะได้เป็นส่วนด้วย 10 ยกกำลัง8นะคะ แต่เวลาตอบเขาจะไม่นิยมตอบให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียนเขาให้อยู่ในรูปของการคูณเลขยกกำลังให้ได้นะคะ ดูตรงนี้นิดนึง ถ้า สมมติว่าอยู่ด้านบน เลขชี้กำลังเขาติดลบ ดึงลงมาข้างล่าง เลขชี้กำลังเขาจะกลายเป็นบวกทันที ในทางเดียวกัน ถ้าเลขชี้กำลังข้างล่างเป็นบวก ดึงขึ้นไป เขาก็จะต้องติดลบ หรือถ้าเราดึงขึ้น ดึงลงอย่างเงี้ย เลขชี้กำลังเขาจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยได้เป็น 0.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ8นะคะ ต่อมามาดูข้อที่ 4 กัน 4a กำลัง 5 b กำลัง 0 หารด้วย 2a กำลัง 2b แล้วเมื่อ a และ b ไม่เท่ากับ 0 นะคะ เราก็มา เริ่มทำกัน เขียนใหม่ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะเป็น 4a กำลัง 5 b กำลัง 0 ส่วนด้วย 2a กำลัง 2b แล้วนักเรียนดูตัวเลขตรงนี้นิดนึงนะคะ ข้างล่างเป็นฐาน 2 นั่นคือ 2 ยกกำลัง 1 ถูกไหม ข้างบนเราก็สามารถทำให้เป็นฐาน 2 ได้เหมือนกันใช่ไหม นั่นก็หมายถึง 2 ยกกำลัง 2 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนใหม่ได้เป็น 2 ยกกำลัง 2 ข้างล่างก็จะเป็น 2 เหมือนเดิมถูกไหมคะ แล้วคราวนี้มาดูกลุ่มนี้บ้าง มาดูตัวนี้ a บ้าง ที่มีฐานเป็น a a กำลัง 5 แล้วก็ a กำลัง 2ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมถูกไหมคะ และนักเรียนดูต่อ b กำลัง 0 มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เป็นคูณ 1 แต่ถ้าเราไม่เขียนได้ไหม ก็ได้ เพราะว่า มี ค่าเท่าเดิมนะคะ ต่อมา เหลือตัวไหนที่ยังไม่มีเพื่อน ก็คือเลขตัวก็คือตัว b ใช่ไหม ตัว b ตรงนี้ ตัว b ตรงนี้กลายเป็น 1 ไปแล้ว ตัว b ตรงนี้ก็เลยไม่มีเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเพื่อนเราก็เขียนเขาไว้ที่เดิม ไว้ข้างล่างเหมือนเดิม คราวนี้เรามาดูต่อ เราจะมาคิดเลขกันแล้ว 2กำลัง 2 ส่วนด้วย 2กำลัง 1 เราก็หารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยได้ 2 ยกกำลัง 1 ถูกไหม แล้วมาดู a บ้างนะคะ a กำลัง 5 ส่วนด้วย a กำลัง 2 ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะได้เป็น a กำลัง 3 แล้ว b ไม่มีเพื่อนเขียนไว้เหมือนเดิมข้างล่าง นะคะ เหมือนอย่างที่ครูเคยบอกว่า เวลาตอบเขาไม่นิยมตอบในรูปของเศษส่วน เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปของการคูณเลขยกกำลังให้ได้ ก็จะได้เป็น 2a กำลัง 3 B ข้างล่าง ตามจริงเป็นกำลังบวก1ใช่ไหมเป็นกำลังบวก1ที่เราไม่เขียน ดึงขึ้นไปข้างบนเลยต้องเป็น กำลัง ลบ1อย่างนี้นะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อย เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ 5.1 ก หน้า 233 ข้อ 1 ใหญ่ทำข้อ 10 และข้อ 12 ข้อ 2 ใหญ่ทำข้อ 7 รวมเป็น 3 ข้อนะคะ โอเค ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอน สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ